สวัสดีครับหมอวี Healthy นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้มาเตือนภัยกันเรื่องโรคไข้หูดับนะครับ คนที่ชอบกินซอยจุ ชอบกินเลือดหมู ชอบกินเนื้อหมู ชอบกินเครื่องในหมูที่ไม่สุก อันนี้เสี่ยงเป็นโรคไข้หูดับ นอกจากนี้นะครับทำให้เกิดภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบและเสียชีวิตได้สูงด้วยนะครับ ปีที่แล้วนะครับ สองห้าหกหก เนี่ย พบว่ามีผู้ติดเชื้อโรคไข้หูดับประมาณ หกร้อย คนนะครับ เสียชีวิตไปถึง สามสิบสอง คนเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอัตราการเสียชีวิตที่สูงเลยนะครับ โรคนี้เกิดจากแบคทีเรียที่ชื่อว่า Streptococcus suis ซึ่งอยู่ในเนื้อหมูที่ป่วยนะครับ แล้วก็หมูที่ป่วยเนี่ยเขาก็จะสามารถติดต่อกันได้เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารใกล้ๆกันนะครับ ติดต่อการทางเดินหายใจหรืออยู่ใกล้ๆกันก็สามารถติดได้แล้ว ส่วนนะครับการติดต่อระหว่างจากหมูมาสู่คนนะครับ ก็ติดต่อผ่านได้จากการบริโภคอาหารที่ไม่ปรุงสุกนะครับ เช่นกินเนื้อหมูแบบไม่ปรุงสุกนะครับ กินเลือดหมู กินเครื่องในหมูนะครับ อันนี้ก็ติดต่อได้ นอกจากนี้นะครับ การติดต่ออีกวิธีหนึ่งก็คือติดต่อโดยตรงนะครับ เช่นมีแผลตามมือนะครับ มีแผลตามตัว หรือว่าเศษเลือดหมูนะครับ กระเด็นเข้าเยื่อบุตา หรือว่าเศษเลือดหมูนะครับ กระเด็นเข้าที่บริเวณมือหรือว่าแขนนะที่มีแผลก็สามารถติดได้แล้ว หลังจากได้รับเชื้อไปนะครับ ประมาณ สามถึงห้า วันจะเริ่มมีอาการแล้วนะครับ มีไข้สูงนะครับ บางคนอาเจียนมาก บางคนท้องเสียปวดท้อง บางคนก็จะมีอาการคอแข็งนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการชักเกร็งและเสียชีวิตได้ครับ เนื่องจากนะครับ พอได้รับเชื้อโรคเข้าไปแล้วเนี่ย มันสามารถกระจายไปที่กระแสเลือดได้นะครับ แล้วมันก็ไปติดเชื้อนะครับ ที่เยื่อหุ้มสมองนะครับ ส่วนโรคไข้หูดับนั้นนะครับ ก็เกิดจากเยื่อหุ้มสมองนะครับ ที่มีการอักเสบเกิดขึ้น แล้วก็จะมีการอักเสบและการติดเชื้อนะครับ ลามจากเยื่อหุ้มสมองมาที่หูชั้นใน ทำให้เป็นหูหนวกถาวร หรือถ้าหายแล้วมักจะกลับมาไม่ปกติ ได้ยินไม่เท่าเดิม ได้ยินไม่เหมือนเดิมนะครับ จริงการป้องกันนะครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่นะครับ เรารับประทานเนื้อหมู เลือดหมู หรือเครื่องในหมูแบบปรุงสุก อย่างน้อยต้อง เจ็ดสิบ องศาขึ้นไปนะครับ หรือปรุงสุกนั่นเองนั่นแหละครับ เลือกร้านที่ผ่านมาตรฐานนะครับ ไม่เลือกที่แบบสีแบบเขียวๆนะครับ สีคล้ำๆนะครับ ดูไม่สะอาด หรือนะครับ ถ้าเรามีแผลตามตัว มีแผลตามมือ มีแผลตามแขนนะครับ ก่อนที่จะไปสัมผัสเนื้อหมูนะครับ เราก็ควรที่จะใส่ถุงมือป้องกันนะครับ โรคนี้คือป้องกันดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ย โอกาสหายยากนะครับ แล้วก็เสียชีวิตสูง